สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หลุยส์ สก๊อตถึงเป็นลม เข้าช่องผิดชีวิตเปลี่ยนบอกเลยว่าโคตรจะไม่คุ้ม กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันทีเพราะไม่ใช่แค่คนธรรมดาที่ออกมาบ่นถึงระบบ M-Flow บนทางด่วน เพราะล่าสุดหลุยส์ สก๊อตนักแสดงชื่อดังก็ประสบปัญหานี้เช่นกัน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ใบเสร็จการเสียค่าปรับทางด่วน M-Flow ของวันที่ 22 และ 23 กุมภาพันธ์บิลละ 390 บาท รวมเป็นเงิน 780 บาทพร้อมเขียนข้อความว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้บริการ M-Flow ครับ ผมไม่ได้เป็นสมาชิกผมก็เลยตัดสินใจเลือกวิธีวิ่งก่อนแล้วค่อยจ่ายครับ สรุปไม่คุ้มครับ เพราะต้องจ่ายค่าผ่านทางและค่าปรับ 2 ครั้ง เพราะระบบ AI ไม่เคลียร์ยอดให้ครับ และกลัวโดนคดีอาญาแฮชแท็กก็ต้องจ่ายครับ ผมใช้บริการไป 6 ครั้งเท่ากับ 780 บาทบวกค่าน้ำมันแฮชแท็กเป็นลมครับ ถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ฝากเขียนมาได้เลยครับแฮชแท็กเยี่ยม ขณะที่ชาวเน็ตหลายคนก็มีการแชร์ประสบการณ์ว่าเคยวิ่งผ่านช่องนี้แล้วโดนปรับเช่นกัน บางคนโดนไปเป็นพันลมแทบจับกันเลยทีเดียว จึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ให้กระจ่างชัดด้วย บางคนไม่รู้เรื่องระบบการจัดการลงวิ่งเข้าไปช่องนี้ก็เสียเงินไปเปล่าๆโดยใช่เหตุ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ